สวัสดีจ้า วันนี้แม่สวยไหมสีทองเลยนะมาในลุคนี้จ้านี่อาหารดูสิเนี่ยเอาแมสออกดีกว่าเสียงไม่เข้านะนี่อันนี้คือปลา กระพง เมี่ยงปลากระพงเมี่ยงปลากระพงดูสิน่ากินฝุดๆคุณผู้ชมดูสิน่ากินขนาดไหนมา โอ้โหน่ากินฝุดๆน่ากินฝุดๆจานยักษ์เลยนะเนี่ย มีที่เดียวในโลกคือร้านโพทะเลบางปูตรงข้ามเมืองโบราณบางปูสมุทรปราการของลุงพลของเรานั่นเองนะคะนี่นี่อันนี้คือมะนาวค่ะ มะนาว อันนี้คือกระชายอันนี้คือถั่วลิสงนะคะอันนี้คือขิงค่ะอันนี้อาหารต้านโควิดเลยเนี่ยหอมซอยมีกระเทียมนะคะกระเทียมแก้มะเร็ง พริกขี้หนูลดความอ้วน แล้วก็อันนี้นะคะไปเอาไอ้นั่นมาใส่สี่ก้อนไอ้ที่ทำให้มันเดือดเดือดฝุดๆอ่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่โอ้โหนี่นี่นี่ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ มีน้ำเมี่ยงนี่นะคะโอ้โหอร่อยฟุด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  อืม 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 อร่อยมากคุณผู้ชม อร่อยมากมีเอาพริกใส่ลงไปอีก อืม นี่ค่ะ อืม ปลากระพงปลากระพง อร่อยมาก ปลากระพงกรอบ อันนี้มะพร้าวคั่วนะคะคุณผู้ชมมะพร้าวคั่วค่ะ ตอนนี้ก็ชายหั่นฝอย อันนี้หอมใหญ่อันนี้มะนาวนะคะ อันนี้ถั่วลิสงอันนี้ขิงค่ะ กระเทียมเนี่ย กระเทียมกินแล้วปลุกเซ็กนะคะกินแล้วปลุกเซ็ก แก้มะเร็งด้วยแล้วปลุกเซ็กด้วย อืม เอาข้าวมาเลยทิชชู่มาด้วยเร็วหิวข้าว นี่ค่ะ อืม นี่นะคะ ผักกระเฉดไฟแดง หนักใจจริงๆ เมี่ยงปลากระพงเมี่ยงปลากระพง มีที่นี่ที่เดียวโพทะเลบางปูตรงข้ามเมืองโบราณบางปูสมุทรปราการมีที่เดียว อืมอันนี้เป็น โป๊ะแตก ปลาเก๋าโป๊ะแตกปลาเก๋า นี่ค่ะคุณผู้ชมเนี่ย ผักกระเฉดไฟแดงกุ้งตัวใหญ่ๆ อืม นี่ค่ะ ปลากระพงฟูปลากระพงฟู insert และ insert และ insert นานๆนี่เมนูใหม่ เพิ่งทำวันนี้เองนะคะคิดค้นมาใหม่ๆเลยปลาปลากระพงฟู อืม
ทำหนักครับ
อืม เอาข้าวมาก่อนข้าวอ่ะ อืมนี่ค่ะ นี่คือปลากระพงนะคะคุณผู้ชมเป็นเมนูใหม่ มาได้เลยที่โพทะเลบางปูตรงข้ามเมืองโบราณบางปูสมุทรปราการค่ะมาได้เลย วันนี้รู้สึกลมแรง นี่ชายทะเลนะคะข้างๆเป็นชายทะเลเลย ปลากระพงฟู อืม อืม อร่อยมาก อร่อยจริงๆอันนี้ ปลากระพงฟูนี่อร่อยมากเลยเป็นเมนูใหม่ของที่โพทะเลคุณผู้ชมมากินได้เลย อืม อินเสิร์ตยังอร่อยมากอินเสิร์ตนี่เยอะๆกัน อืม ยำปลากระพงฟู เป็นเมนูใหม่เมนูใหม่อร่อยมาก บรรยากาศดีมากเย็นลมพัดเย็นสบาย อืม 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 อันนี้แม่กินเป็นครั้งแรกในชีวิตนะปลากระพงฟูเนี่ย เพราะว่าปลากระพงมันแพงอ่ะ อันนี้ไม่ได้ผสมแป้งเลยคุณผู้ชม อืม อืมอร่อยมาก สะใจจริงๆสะใจจริงๆอร่อยมากๆเลย อืม
ข้าว
ข้าวมาอีกจาน
ครับ
คุณผู้ชมนี่อันเนี้ยถ่ายนานๆเลย ปูผัดผงกะหรี่ปูผัดผงกะหรี่ปูผัดผงกะหรี่ อืม น่ากินสุดๆอลังการ อลังการมาก บอกเลยว่าปลากระพงฟูนี่ให้ห้าดาวเลยอร่อยมาก เมี่ยงปลากระพงก็อร่อยมาก อืม อืม work อ่ะ work อืม อืม ร้านแตกไหมจะปิดที่นั่ง อืม อร่อยมากค่ะ อืม นี่ค่ะคุณผู้ชม โอ้โหปูก้อนปูก้อน เอาซ่อมแม่ๆหน่อย ปูก้อนผัดผงกะหรี่ค่ะ อืม อร่อยมาก สวัสดีค่ะลุงพล
สวัสดีครับ
นั่งตรงนี้แป๊บหนึ่งค่ะ อืมอร่อย ลุง เดี๋ยวเดี๋ยวหกเอาลองนิดนึง อันนี้อะไรคะอร่อยมากเลย
เมี่ยงปลากระพงครับ
ใกล้ๆลุงเข้าเดี๋ยวเสียงไม่เข้า
เมี่ยงปลากระพง
ค่ะ จานนี้เท่าไหร่ฮะ
อันนี้สามร้อยยี่สิบครับ
ไม่ปลากระพงมันแพงไม่ใช่เหรอลุง
ครับราคานี้แต่ว่า เมี่ยงปลาทับทิมมาสามร้อยห้าสิบแต่ว่าน้ำหนักจะเยอะกว่านี้หน่อยหนึ่งครับ
อ่า นี่ค่ะคุณผู้ชมอร่อยมากๆและอันนี้คือ
เพราะนั้นปลากระพงปูครับ
อืม มาทั้งตัวเลยนะนี่ต้องสามร้อยนะเนี่ย
ครับทั้งตัวเลย ขายสองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบนะฮะนี่อร่อยที่สุดในโลก เป็นเมนูใหม่ที่เพิ่งคิดค้นขึ้นมาวันนี้เลยอร่อยมากๆอร่อยมากๆและนี่คือ
ครับ อันนั้นเนื้อปูผัดผงกะหรี่ครับ
อืมปูก้อนเลยนะคะ
ครับปูก้อนเนื้อล้วนๆเลยครับ
อืมเท่าไหร่ครับ
สี่ร้อยแปดสิบครับ
อืมอร่อยมากคุณผู้ชม คือกุ๊กที่นี่เขาทำได้อร่อยมากอันนี้คือ
อันนี้ผักกระเฉดผัดกุ้งครับไฟแดง
อืมอืม เท่าไหร่อันเนี้ย
แปดสิบครับ
ไม่ได้ มันมีกุ้ง
ผมขายอยู่แปด
มันมีกุ้ง
แปดสิบจำ
ถ้าผักกระเฉดเขาผัดอย่างเดียวแปดสิบแต่นี่มันมีกุ้งมันต้องร้อยแปดสิบ เดี๋ยวลุงจะขาดทุน อันนี้ร้อยแปดสิบนะคะคุณผู้ชมปลากุ้ง แล้วอันนี้นะคะคุณลุงขา
อันนั้นสองร้อยยี่สิบครับอันนั้นเป็นต้มโค้งปลาเก๋าครับ
คืออะไรฮะ ขอช้อนให้แม่หน่อย เอาช้อนมาให้เขาใหม่ชุดหนึ่งนี่ต้มโค้งปลาเก๋านะคะคุณผู้ชมต้มโค้งหรือว่าต้มแซ่บ
ต้มโค้งครับ
เอาไอ้นี่มาใส่ซะหนู ใส่ให้มันเดือดฝุดๆอ่ะ โอ้แซ่บมากคุณลุง หม้อนี้เท่าไหร่คะ
สองร้อยยี่สิบครับ
แซ่บคุณผู้ชมแซ่บจริงๆเลย
หรือไม่ชอบปลาเก๋าเป็นปลากระพงก็ได้ครับ
อ๋อเสียงใกล้ๆลุงอ่ะ
เป็นเป็นกุ้งก็ได้ปลากระพงก็ได้ครับปลาเนื้ออ่อนก็มีครับ
อืมอร่อยมาก ข้าวเปล่านี่จานเท่าไหร่คะคุณลุง
ข้าวเปล่าสิบบาทครับ
อืมข้าวหอมมะลิด้วยนะ
ครับ
อืม ลุงบอกเบอร์โทรศัพท์บอก
เบอร์โทรนะครับศูนย์แปดหนึ่งแปดศูนย์เก้าสี่เจ็ดหนึ่งสี่ครับเบอร์ไลน์ก็ศูนย์แปดหนึ่งแปดศูนย์เก้าสี่เจ็ดหนึ่งสี่ครับเพจก็สวนอาหารโพทะเลบางปูครับ
เฟซบุ๊ก ค่ะ อืม เดี๋ยวให้เขาตั้งนั้นจะได้ไม่อันตรายแต่แม่ เนี่ยเอาเนี้ยถ่ายใกล้ๆเลย ไม่ตั้งนี้ลุงแม่ตักไม่ถึง ตั้งตรงนี้เขาจะได้ถ่ายใกล้แม่จะได้ตักถึง นี่คุณผู้ชมแนะนำเลยมาละปูก้อนนี่มีทุกวันไหมคะ
มีทุกวันครับ
มีทุกวันนะคะคุณผู้ชมเนี่ยดูเดี๋ยว ปูก้อนนี่โลละพันสองนะ เพราะแม่ไปตลาดมหาชัยแม่รู้ราคาพันสอง
ครับปูก้อนจะแพงครับ
ฮะ อืมอร่อยมาก ลุงเปิดกี่โมงถึงกี่โมงบอกคุณผู้ชมแล้ว
เปิดสิบโมงครึ่งครับครัวปิดสามทุ่มครึ่งครับ
อืม ทางที่จะมาเดินทางมา
ถ้าขึ้น บี ที เอส นะครับ ก็จะมาลงสุดสายเลยการเคหะ
ค่ะ อืม
แล้วลงจากการเคหะก็ คือรถสองแถวมาได้ครับแปดบาท
ค่ะ
ลงสองแถวเสร็จแล้วข้ามถนนมาเดินเข้าซอยมาได้ครับห้าร้อยเมตรครับ หรือถ้าจะมาแท็กซี่ก็หกสิบสี่บาทจากการเคหะมาถึงหน้าร้านครับ
ค่ะ แล้วก็เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เปิดสิบโมงครึ่งครับ ถึงสามทุ่มครึ่ง
ค่ะ แล้วก็มีโต๊ะจีนด้วยนะอ่ะราคาเท่าไหร่บอกคุณผู้ชมเร็วค่ะ
ครับมีมีมีโต๊ะจีนมี ราคาพันพันสองพันห้าแล้วก็พันเจ็ดครับสามมีสามเซตครับ
มีกี่เมนู
พันสองมีเก้าเมนูครับพันเจ็ดมีสิบเมนูพันเก้ามีสิบห้าเมนูสิบสองเมนูครับ
มาจัดงานที่นี่ได้เลยงานแต่งงานงานวันเกิดงานสัมมนางานฉลองปริญญางานเปียโต๊ะแชร์
ครับได้หมดครับ
มาได้หมดไม่ที่จอดรถห้าร้อยคนนั่งได้ห้าร้อยคนนะคะจุดชายทะเลบรรยากาศเยี่ยมแล้วก็ มีข้าวกล่องด้วย
มีมีข้าวกล่องครับ
อ่าราคาเท่าไหร่คุณลุงบอกเลย โทรมาอยู่นั่นแหละใครวะ
ข้าวกล่อง เริ่มที่สามสิบบาทครับ แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งอะไรเราทำให้ได้หมดครับ
ค่ะ สามสิบบาทเอง
ครับเริ่มที่สามสิบบาท
อืมแต่ว่าอย่างน้อยต้องอย่างน้อยเป็นร้อยกล่องนะไม่ใช่มากล่องเดียวไม่ได้นะแล้วก็ อ่า มีอาหารต้องสองร้อยกว่าเมนูนะ
ใช้อาหารเยอะมากครับ
ส้มตำนี่เท่าไหร่นะคุณลุง
ส้มตำสี่สิบบาทครับ
อืม สมมติว่าคุณผู้ชม
ข้าวผัดก็สี่สิบบาท
มาคนเดียวอย่างเงี้ยบอกไม่มีบอกว่าเอากินคนเดียวเอาสี่สิบสั่งเลยเดี๋ยวจัดมาให้
ได้ได้ครับสั่งได้เลยครับ
นะคะอาหารตามสั่งก็สี่สิบเนาะ
ครับน้ำแข็งไม่จำเป็นเรามีกระติกเป็นแก้วเดียวก็ได้ครับพี่ก็แถมเลยครับ
อืม ค่ะ อร่อยมากอันนี้เรียกว่าอะไรนะคุณลุงอีกทีหนึ่ง
เนื้อปูผัดผงกะหรี่ครับ
เท่าไหร่นะบอกคุณผู้ชมอร่อยมาก
สี่ร้อยสี่ร้อยแปดสิบครับ
ผัดผักกระเฉดกุ้งสด ร้อยแปดสิบ
ร้อยยี่ ร้อยยี่สิบ
อืม เนี่ยเนี่ยผักกระเฉดไฟแดงนะคะคุณผู้ชม เรื่องนี้คือ
อันนั้นเมี่ยงปลากระพงครับ
อ่า
สามร้อยยี่สิบ
อืม
ก็ยำยำกระพงปูสองร้อยแปดสิบครับ
อืมอร่อยมากเลยน้ำน้ำเมี่ยงนี่อร่อยมากและของนี่สดๆทั้งนั้นเลยนะคะคุณผู้ชมอร่อยมากอันนี้คือ
ครับ ปลากระพงฟูครับ
อ่า เท่าไหร่ฮะสองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบครับ
นี่คือ
อันนั้นต้มโค้งปลาเก๋าครับ
สองร้อยยี่สิบนะคะ
ครับจะเป็นปลากระพงก็ได้ก็สองร้อยยี่สิบ
ลุงหา
ครับ
อีพวกลูกเพจฉันไม่ชอบด่าฉันว่ามาแดกฟรีอันนี้จ่ายค่าอาหารแล้วก็ ค่าทำแบนเนอร์ เอาเก็บไปก่อนเก็บไปค่าทำแบนเนอร์ของบุมมี่นะของแม่ลุงทำให้ฟรีอยู่แล้วขอบพระคุณลุงมากที่
ครับ
กรุณาเมตตาเนาะทำให้แม่มาสี่ปีบอกประกาศให้โลกรู้เลยว่ารักลุงที่สุดในโลกเว้ย <laughs> ลุงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันในโลกนี้นะมีคนเดียวแล้วก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่สุดนะฮะขอบคุณลุงมาก
ครับ
ที่ทำอาหารอร่อยอร่อยแล้วก็ขอบคุณลุงที่ เอฟ ซี มาทุกคนชมหมดเลยอุ้ยกล้วยหล่นดูนะ อ่ะไม่เป็นไรช่างหัวมัน
มาเยอะเมื่อวานก็ เอฟ ซี แม่มาเยอะเลยเมื่อวาน
อ่าทุกคนรักลุงเลย บอกว่าลุงน่ารัก ถามจริงๆ ผัวที่บอกอายุยี่สิบห้าตอแหลหรือว่าเป็นตัวเป็นตน
เป็นตัวเป็นตนก็
ทำไมไม่เอามาแนะนำอ่า
เขาไม่ชอบออกสื่อครับ ครับ
เฮ้ยไปหยิบหมวกให้แม่เร็ว ไม่ได้ตอแหล
ไม่ตอแหลครับเรื่องจริง
แล้วทำไมจะไม่กลัวเขาเขาหึงเหรอว่าลุงอ่ะจะไปทานไฟเก่าคุกับคุณสองราชวัตรขายข้าวแกงอยู่หน้าตลาดราชวัตร
ก็ถึงนิดๆแต่นี้เราก็ต้องอธิบายให้เข้าใจ
อดีตผัวคนที่สามลุงมีผัวห้าคนนะคะ
ต้องให้เข้าใจ
ฮะเขาเข้าใจไหมหกคนชิบหายแล้ว
หกคน ก็ก็
กูว่ากูมีผัวสิบสี่นางมีผัวหกค่ะ กูมีคู่แข่งแล้วนะคะคุณผู้ชมนะตายตายแล้วมีเคล็ดลับอะไรบอกคุณผู้ชมจะทำยังไงถึงจะมัดใจผัวทั้งหก ใกล้ๆลุงหน่อยค่ะ
คือเราต้อง ทำตัวให้มีคุณค่าครับ
อืม
เรา พูดไม่ถูกอ่ะคือทำให้สิ่งที่ดีอันไหนดีเราก็ทำสิ่งนั้นนะครับ แล้ว
เรื่องเซ็กไม่เกี่ยวเหรอลุง
ไม่เกี่ยวครับ
ถ้าแก่อย่างนี้แล้วเขาไม่เอาเนาะเรื่องเซ็ก
ครับแต่คนอื่นอาจจะเกี่ยวแต่ผมไม่เกี่ยว
อืม
ครับ
ถามจริงๆนะลุง
ครับ
อีกคนอายุยี่สิบห้าเซ็กเก่งไหม
อันนี้ใครอยากรู้ต้องมาถามหลังไมค์
<laughs> ลุงที่อ่าน ลุงที่อายลุงบอกว่ามาถามหลังไมค์นะคะแล้วก็ ฝากเรื่องสบู่หน่อยเพราะว่าใครที่มากินอาหารที่นี่เนาะลุงขายยังไงสบู่
ครับ ปกติลุงจะขาย
สบู่หีหอมลีน่าจังค่ะใช้แล้วตัดเป็นสีชมพูนะควยเรืองแสงด้วยนะคะแล้วก็ดูลุงเป็นตัวอย่างพอใช้แล้วเนี่ยมีผัวหกคน <laughs> เอาบอกเลยค่ะ
ปกติลุงขายอยู่สามก้อนร้อยครับตอนนี้ เอฟ ซี แม่ผมขายสี่ก้อนสี่ก้อนร้อยครับ
อืม คือถ้าจะให้ส่งค่าส่งเท่าไหร่บอกเขาไปเลย
ค่าส่งหกสิบบาทครับ
หกสิบบาทนะคะ ไม่ต้องมาซื้อกูกูไม่ขายเพราะกูรำคาญกูขี้เกียจหยิบซื้อกูตั้งสิบก้อนกูขายก้อนละเจ็ดสิบ สิบก้อนเจ็ดร้อยซื้อน้อยกว่านั้นกูไม่หยิบเสียเวลาทำงานกูเพราะกูยิง แล้วแต่แถมให้สิบก้อนส่งฟรีแต่มาซื้อกับลุงร้อยนึงก็ซื้อได้เนาะ
ได้ครับก้อนเดียวก็ได้ครับ
สำหรับคนที่ไม่มีเงินอ้าวแล้วก้อนเดียวขายเขาเท่าไหร่อ่ะ
ขายสามห้าบาท
ฮะ
สามห้า
สามห้า
ครับ
แล้วก็ค่าส่งอีกห้าสิบ
ค่าส่งค่าส่งหกสิบ
หกสิบบาทนะฮะ คือต้องมีค่าส่งด้วยนะฮะสำหรับคนที่อยากจะทดลองใช้มีคนเนี่ยส่งไลน์
ครับ
inbox มาหาแม่เป็นพันเลยบอกซื้อโทรศัพท์บอกกูไม่ขายไปซื้อลุงพลเนาะ
ครับมีเอฟ
แล้ว
ซี แม่มามาจากพระประแดงมาจากบางพีก็มาซื้อถึงหน้าร้านเลย
อืม เพราะว่าลุงพลเป็นคนใจดีแม่ขี้เกียจมานั่งหยิบไม่เอาฉันเป็นคนใจร้อนฉันหยิบไม่ได้มาซื้อนิดๆหน่อยๆไม่ได้ซื้อกับลุงพลเลยจบเลยเอาขอเบอร์โทรค่ะลุงพล
ศูนย์แปดหนึ่งแปดศูนย์เก้าสี่เจ็ดหนึ่งสี่ครับ
แล้วก็เวลาพิมพ์ชื่อที่อยู่มาอย่า อย่าส่งเป็นแบนเนอร์พิมพ์มาเราจะได้ก๊อประวางมันจะได้เลยเพราะว่า ลูกค้ามาสั่งกับลุงพลเนี่ยเป็นพันรายลุงเองร้านอาหารจะขายดีเสาร์อาทิตย์คนเต็มเลยทำไม่ทันถ้าหากว่าลืมอะไรขออภัย
ใช่ขออภัยด้วยครับลืมอีกเจ้าหนึ่ง
<laughs>
ลูกค้าทักมาทวงครับ
อ่า ให้เขาส่งมาทางไลน์ดีกว่าบ้างเราจะได้ก๊อป
ทำไม่ทันจริง ครับ ครับได้
ก๊อปที่อยู่
เบอร์ไลน์ก็ศูนย์แปดหนึ่งแปดศูนย์เก้าสี่เจ็ดหนึ่งสี่ครับทักมาทางไลน์ก็ได้ครับ
อืมเนาะ
ครับ
เอ้ยไอ้ไอ้น้ำนี่ไม่เดือดเลยเด็กอยู่ไหนว่ามาใส่อีกก้อนหนึ่งจะได้เดือดฝุดๆไว้ตรงนี้วันนี้รู้สึกลมแรงมาก
ลมดีครับ
บรรยากาศดีมากเลยนะคะเอาล่ะคุณลุงค่ะฝากร้านอีกทีค่ะบอกเบอร์โทร
ครับ โพทะเลบางปูนะครับอยู่ซอยเทศบาลบางปูเจ็ดสิบสี่ตรงข้ามเมืองโบราณนะครับเบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่งแปดศูนย์เก้าสี่เจ็ดหนึ่งสี่ครับ
อืมนี่อร่อยมากเลยนะผักกระเฉดเนี่ยอ่อนๆเลยนะคะคุณลุง อร่อยมาก แล้วก็อันนี้อ่าบอกเวลาเปิดด้วยค่ะ
เปิดสิบโมง
นั่งกินได้แล้วนะคะนั่งกินได้แล้วค่ะ
เปิดสิบโมงครึ่งครับครัวครัวจะปิดสามทุ่มครึ่งลูกค้าก็นั่งต่อได้ครับ
อืม
ครับ
ทางมาค่ะ
ทางมามาจากกรุงเทพจะต้องผ่านขับรถมานะครับต้องผ่านเมืองโบราณและยูเทิร์นแรกเลยครับยูเทิร์นกลับแล้วก็จะเห็นศูนย์รถยนต์อีซูซูซอยอยู่ติดกับศูนย์อีซูซูเลยครับ
อืม อันนี้ฝนจะตกไหมคุณลุง
ไม่ไม่ตกครับลมแรง
ลมแรงอย่างนี้ เออดีจังเลยนะบรรยากาศสดชื่นเลยลมแรงมากคุณผู้ชมเพราะว่านี่อยู่ติดชายทะเลเลย อืม กระดาษ กระดาษทิชชู่ อร่อยมากคุณผู้ชมมาให้ได้ โพทะเลบางปูตรงข้ามเมืองโบราณบางปูสมุทรปราการนะคะอยู่ซอยเทศบาลบางปูเจ็ดสิบสี่คุณผู้ชมก็พิมพ์ จี พี เอส มาเทศบาลบางปูเจ็ดสิบสี่มาถึงนี่หรือว่านั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาลงที่การเคหะป้ายสุดท้ายเลยแล้วก็ต่อสองแถวมาแปดบาทสายสามสิบหกออกช่องสามนะคะมาถึงเนี่ยตรงข้ามเทคนิคบางปูสมุทรปราการ ข้ามสะพานลอยมาเดินเข้ามาในซอยเลยห้าร้อยเมตรนะคะคุณผู้ชมแล้วคุณผู้ชมก็จะเอ๊ะหรือว่าฝนตกวะ จะเก็บทันเนี่ยเอาล่ะช่วงนี้ ลาไปก่อนจ้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ แล้วก็ ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ เฟซบุ๊ก สวนอาหารโพทะเลบางปูนะคะมาให้ได้อร่อยที่สุดในโลกห้าดาวถูกที่สุดในโลก